สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีดูแลรักษารถยนต์เมื่อจอดรถทิ้งไว้นานๆนะครับเนื่องจากช่วงนี้มีการ Work From Home กันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทำให้หลายๆบ้านแทบไม่ได้ใช้รถกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะเกิดปัญหาหรือผลกระทบกับเครื่องยนต์ของท่านนะครับเพราะฉะนั้นตามผมมาดู5วิธีในการดูแลรักษารถยนต์กันเลยครับ วิธีที่1นะครับควรเช็คลมยางและเติมลมยางให้แข็งกว่าปกติเพื่อรักษารูปทรงของโครงสร้างยางควรเติมลมยางให้มากกว่าค่าปกติ 5-10 ปอนด์นะครับวิธีที่2นะครับล้างรถให้สะอาดเพื่อป้องกันไม่ให้คราบสกปรกฝังแน่นจนล้างออกยากควรทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายในรถนะครับวิธีที่3นะครับจอดรถในที่ร่มนะครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนและอันตรายจากสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะครับควรจอดให้ห่างจากต้นไม้และห่างจากที่เปียกชื้นนะครับวิธีที่4ตรวจสอบระดับของเหลวในรถยนต์ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอยู่เสมอมีน้ำมันเครื่อง น้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเบรก และน้ำมันพวงมาลัย power วิธีที่5นะครับควรสตาร์ทรถยนต์สัปดาห์ละ2ครั้งนะครับเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพ และเพียงเท่านี้นะครับทำให้รถยนต์ของคุณสภาพดีและพร้อมใช้งานได้ตามปกติครับ